ยืนเล่นครับมาน้องไอ้เหี้ยนั่งเล่นแล้วรู้สึกว่าไม่ประสบความสำเร็จต้องยืนไอ้เหี้ยมา Can I win guys? Oh guy, hello hello, can we win? Nice, five more, five, five kill, five kill. Let's go, one more, one more, guys, guys, hello.
I'm out of
ก่อนไปผมก็ขออนุญาตไป team deathmatch ล้างทรงล้างซวยอะไรก่อนแล้วกัน ไอ้เหี้ยเล่น3เกมทุเรศตัวเองชิบหายเลยไอ้เหี้ย10 16 9เนี่ยเล่นไปได้ไงวะไอ้เหี้ยดูยืนเล่นด้วยไอ้เหี้ย team deathmatch ไอ้สัสทำคอนเทนต์หน่อยหยุดรักครั้งนี้ต้องทำยังไง ปรับโต๊ะก่อนผมจะยืนเล่นแล้วนั่งแล้วมันไม่ค่อยจั่วเท่าไหร่เหี้ยโต๊ะแบบปรับได้ด้วยไอ้สัตว์ขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีกเออมายืนเล่นครับมาน้องไอ้เหี้ยนั่งเล่นแล้วรู้สึกว่าไม่ประสบความสำเร็จต้องยืนไอ้เหี้ยมานีออนดิฟแน่ไอ้เหี้ยมาเด้ Let's go เหมือนยืนเล่นงานเกมอะไรสักที่อ่ะเรา sense มันไม่ไปว่ะน้อง พี่ขออนุญาตปรับเป็น sense นี่แล้วกันมันไวดิมันไม่ถนัดเลย
I'm out of here.
พี่วิ่งแล้วน้องเฮ้ยหลังตรงๆเลยนะมาเด้
I'm out of here.
จู้
Gotta go.
Let's go.
Go, go, go. Heads up.
โอ้
Gotta go.
เฮียยืนมันก็ยังยิงกูแม่นแน่เฮียมา เดี๋ยวกูก็ไม่ตันอะมาเด้
Watch out. I'm out of here. Down.
โอ้มัน ฮิวเหรอ
I'm out of here.
ฝาเลนครับไป
Shortcut. Back off. Go, go, go.
ฝาเลนแล้วก็มีคนอยู่หน้าไหมไม่มีโอ้ยปวดหลังว่ะ
That's three. Bad move.
พี่เหมือนยืนเล่นงานเกมเลยน้องเอ้ย feel ดีอยู่นะใคร
Mark one.
มีลองปรับดูได้ครับ
Bye-bye. Gotta go.
สักกันแรกเจ็บปะไม่เจ็บเลยครับผมอาจจะเจ็บแค่ลงเส้นนิดหน่อย พอสักไปเรื่อยๆก็ไม่เจ็บหรอกนี่ครับใครมีโต๊ะปรับระดับได้ลองทำดูนะ
Go, go, go. Kill. I'm out of here.
Good flash, good flash, good flash, good flash สัน
Watch out.
ก็สัน
Fear. Stop.
เฮียมันได้เหมือนได้หลบชีวิตจริงด้วยน้อง ไม่เป็นงั้นนะ
Gotta go. Go, go, go.
ข้าวทูกับข้าวทีเลยครับ มาปวดหลังเหมือนกันนะเนี่ย
Go, go, go.
โอ้โหเฮียต่างคนต่างสไลด์สัตว์เอ้ย
I'm out of here.
มา เริ่มใหม่เก็บมันตีก่อนนิวเพชร
Take this.
เฮ้ยกดผิด
Go, go, go. Not ready yet.
โอ้ thank you for save my life
Go away.
มันหันช้ามากเลยเพราะข้อมือผมมันไม่ติดแผ่นรองเมาส์ โยโย
Gotta go.
อู้สาบผิวแล้ว เฮ้ยใครอะ มา
This way.
มีใครเข้ามาไหมฟ้าเลนของข้า นี่ สับขาด้วยเหรอไอ้เหี้ย
Get out of my way.
เล่นธรรมดายังลำบากไอ้น้องยังสับขาด้วยไอ้เหี้ย
Running. Here we go.
อุ้ยถ้าได้สตันเลยเหี้ยนิ้วเพชรยังใช้ไม่ถึงไหนเลย
Take this. I'm out of here.
มา ไอ้สิ มันบุกฐานเราแล้วเหรอ
I'm out of here.
Nice one.
Go, go, go.
เหมือนจะวิ่งไปหม่งอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ยเอ้ยเอาเหี้ยวิ่งจนเหนื่อยเลยกู
Joke's over. You're dead.
เอ้ยบุดูมุมไม่เจ็ดมันดิเขาให้มาสู้กันไอ้ที่นี่มานั่งแอบไอ้เหี้ยเล่นเหมือนบัสเลยสัตว์ มา
I'm out of here. This way.
ตันมันกำลังออกมา ครับ ปืนนี้ยังมาเจอในแท็กในเดธแมทอีก มา สไลด์
Not ready yet.
สไลด์ไม่ได้ มา มา
That's three.
มาโคตรซิ่ง ซิ่ง
Not
ได้นิวเพนแล้วครับมา
I'm out of here. Here we go.
โคตรซิ่งครับน้องน้องพี่โคตรซิ่งน้องเฮ้ย เฮียมันยิงได้ไงวะ
I'm out of here.
เฮียนิ้วนนทกนะเว้ยเมื่อกี้
Not ready yet.
ครับทีม
Shortcut.
เหี้ยตกใจหมดเลยเพื่อน
Go, go, go. Shocking.
พร้อมตัวพุ่ง
Gotta go.
โคตรซิ่งพี่จวดอยู่นะแต่พี่ปวดหลังชิบหายเลยวะน้อง
Gotta go.
เนี่ยดูมุมที่มันดักแต่ละมุมดิเฮีย เฮ้ย ดักไหมอ่ะเพื่อเรามาสู้รบกันเว้ยเฮีย น้องอย่าไปทำเป็นตัวอย่างไม่ดีนะเว้ยมาแอบเนี่ย เนี่ยนายก็แม่นด้วยเฮียเราวัดกันไปเลยแบบเก่าๆอ่ะ นี่โดนไปดิ
Take this. Go, go, go.
Can I win, guys? Oh. Guy, hello, hello. Can we win? Nice. Five more. Five, five kill, five kill. Let's go. One more, one more. Guys. Guys. Hello. Hello.
What up, Neon?
How we lose it again? ไอ้เหี้ย team deathmatch ผมไม่เคยชนะเลยว่ะไอ้เหี้ยทำไมวะไอ้เหี้ย
วันนี้ก็ team deathmatch 3เกมไปก็ 3 เกมติดเลยนะที่โดนทำไมวะมันขึ้นอยู่กับอะไรวะไม่เป็นไรเริ่มต้นมาไม่ค่อยดีโดนไป2เปิดมึงดูเลยกูชนะได้ที่ไหนเนี่ยเฮีย team deathmatch
ทำไมไม่เคยชนะเลยวะ team deathmatch อะเพราะอะไรวะน้องไอ้เหี้ยมึงช่วยบอกกูทีดิวะไอ้เหี้ยมันเล่นยากวะ team deathmatch อะไม่เคยชนะเลยว่ะเวลาผม stream เล่น team deathmatch อะฮะเพราะอะไรวะไปแล้วครับทุกคนเฮ้อเจอกันครับ everyone มีเวลาว่างจะหาเวลามา stream ให้ได้เยอะที่สุดนะครับเจอกันเจอกัน Have a good day ครับทุกคน Have a good night see you guys bye bye.